สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินอาหารแลงง่ายๆนำป๋า ทุกคน อันนี้เป็นผงโกโก้กับนมจืด จืดจืด ป๋าเฮ็ดขนมกินเล่นค่ะ ขนมหอยนางรม มีอีก มีไส้เค็ม แล้วก็รสชาติพริกไทยขาว แล้วก็มีไส้ เขาเรียกอะไรอะ หมู เป็นแบบผัดผงกะหรี่นะคะ เป็นสองไส้ แต่ว่าไม่ได้แยกเลยว่าอันไหนเป็นอันไหน แล้วก็มีอันนี้ด้วย โอ้ย ยังร้อนๆ อยู่ค่ะ ร้อนๆ อยู่เลย อันนี้เป็นขนมเข่งนะ จำชื่อได้แล้ว ขนมเข่ง ขนมเข่งที่แบบว่ามันแกะออกจากตองไม่ได้ แล้วทีนี้มันแกะออกยากนะคะเนาะ ป๋าก็เลยเอามีดขูดตามตอง เพราะว่าลืมใส่น้ำมัน แล้วก็เอามาคลุกงา ขนมเข่งประยุกต์ กลายเป็นข้าวปุกซะงั้น มีอีกชนิดหนึ่ง นั่น เป็นขนมตามจินตนาการนะคะ อุ๊ย อะไรเนี่ย อะไรนั่น ดูออกไหมคะเนี่ยว่ามันเป็นรูปอะไร ว่ามันคือรูปอะไร เดี๋ยวเอาไปให้แฟนดูก่อนนะ เพราะว่าเอาออกมาจากเตาอบก็ ทำต้มนม อุ่นนม ยังไม่เอาไปให้เขาดูเลย แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมา ป้าบอกว่า เธอในฟิวเจอร์ เธอในอนาคต แล้วก็ อันนี้เป็น เดี๋ยวน่าเอาออกได้ยัง หลุดค่ะแม่ หลุด อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เป็นปลา กินซิกแพค จะได้เกิดซิกแพค กัดขาก่อนแล้วกัน กินกางเกงก่อนแล้วกัน กินกางเกง แทะขาก่อน ชอบแทะขา หัวเราะใหญ่เลย ชอบใจใหญ่ กินขนมปังเหมือนป้าอิมเอ็ม น้องหมา มันต้องเคี้ยวคน เพราะว่าโกโก้ชอบนอนก้น อันนี้เป็นชีสนะ กินลำแขนก่อน กินกล้าม กัดกล้ามปู ขนมตามจินตนาการ <laughs> นุ่มค่ะ นุ่ม ข้างหลังก็โอนะ <laughs> ทาน้ำมัน ทาออยล์ น้องหมาก็อยากกิน ฉันกินกล้ามเธอ <laughs> ตาหาย ปากหาย หน้าของคนโดนกิน อันนั้นเหมือนงูเลย เหมือนยังไง เฮ้ย หัวโล้นเลยเนี่ย <laughs> กลายเป็นหัวโล้น ปามีเพื่อนคนตุรกีที่ติดตามกัน เขาชื่อว่าบินเนม เขาคอมเมนต์ให้ปาทุกคลิปเลยนะคะ ไปตามเขาได้ เขาน่ารัก เขาวาดรูป เขาเป็น Subscriber ของปา ชื่อเบนิม อยู่ตุรกี เขาน่ารักดี เขาทำคลิปน่ารัก แล้วก็เขาก็เป็นมิตรดีด้วย ไปตามนะคะ แล้วก็หลายๆคนที่มาทักปาประจำนะ ตามกันได้นะ กินตรงไหนดี สีข้าง กัดสีข้าง เอาให้น้องหมาเนาะ แบ่งให้ ก็จะอิ่มก่อน ครั้งแรกที่ทำหอยนางรม โฮมเมด ง่ายนิดเดียวเนาะ ขนมถ้าเราอยากทำ เราหัดนิดเดียวก็ทำได้ ก็เลียนแบบกะหรี่ปั๊บนะคะ ป้าก็ไม่อยากตั้งชื่อว่ากะหรี่ปั๊บเพราะว่ามันไม่เหมือน มันไม่ได้ใช้เตาอบนะคะ มันใช้การนวดแป้ง ง่ายๆ แล้วก็เอาทอดในน้ำมัน เห็นว่าเป็นเมนูที่แบบว่า สร้างรายได้ อยากกินอันนั้นน่ะ อีกอันนึงอ่ะ อันนี้ถูกแล้ว อันนี้ถูกแล้ว มันจะเป็นแบบแห้งๆ ป้าไม่ค่อยชอบนะ แต่ว่าป้าอยากทำ <laughs> อาหารหลายอย่างที่ป้าไม่ชอบแต่ป้ากินได้ ที่อยากทำเพราะว่าเห็นอันนี้มันสวยดี เป็น layer เป็นชั้น ก็เลยอยากลองดู เฮ็ดเป็นนำเพิ่นอยู่ แม่ซีน้องมดดี้ที่ป้าเคยเอ่ยชื่อถึงบ่อยๆ ก็เก่งในการทำขนมปัง แล้วก็เป็นการสร้างรายได้จากการดูคลิปนะคะ ก็คือแม่ซีเนี่ยเป็นช่องใหญ่มาก แต่ว่าใจดีมาก เข้ามาทักทายป้าตลอดเลยนะคะ อิ่มแล้ว นี่ เอาอกข้างขวาที่ไม่เป็นไรอะนะ อกข้างขวาไม่เป็นไร แต่อกข้างซ้ายมันสะเทือน เพราะมันมีปลา ลาก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บายค่ะ